แถว ตรงท่าที่หนึ่งทำไงนะที่สอนอนุบาลกำกำปั้นขึ้นมา เราจะชกไปด้านขวาด้านซ้ายอนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าท่าที่สองยังคงอยู่ที่หมัดนะคะทำไงคะ
เอาไว้วงแหวน
ไม่ค่ะเสยอัปคัตก่อน หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
สิบมันงัดสองแล้ว
สิบแล้วท่าที่สามก็คืออัปคัตอ่าถวายแหวนลิงถวายแหวนทำไงคะย่อก่อนนะคะย่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบอ่าต่อไปยังคงอยู่ที่แขนอยู่แต่เป็นศอก ตีศอกค่ะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อมีศอกหน้าต้องมีศอกอะไร ศอกหลังอ่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้าสิบอ่า เราได้แขนแล้วต่อไปอะไรคะ เข่า กอดคอตีเข่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกข้างเปลี่ยนข้างกอดคอไว้ดีๆหนึ่ง
สองสามสี่จ้าห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้า อ่าต่อไปท่าอะไรนะคะเคยสอนเมื่อวาน
ไป
เตะเตะพับในเตะดีๆห้ามโดนเพื่อนนะ และเวลาเตะมือต้องเป็นไงคะบังหน้าตัวเองไม่ได้เดี๋ยวเขาสวนอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปดเก้า
อ่า ใครเคยเห็นท่านี้ไหมเขาเรียกท่าอะไรคะ
อยู่ที่เดินไป
ท่าอะไรคะ
ไอ้น้องไอ้น้องไปอยู่ที่เดินไปไอ้น้อง
จระเข้ฟาดหางฟาบแต่ละสี
ไอ้น้องหนึ่ง สองโอ้โห ผมไม่ได้ครับมวยคนเดียวตายครับ
ฤาษีบท โอเค
มวยคนเดียว
เหนื่อยไหมคะ อ่ะเหนื่อยนั่งลงพักผ่อน